เข้ามากดไลค์กดแชร์ นะใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เรามันตรงไปตรงมาใครจะฟ้องจะร้องก็ยินดีโดยเฉพาะสวเนี่ย ฟ้องกูเนี่ยกูจะได้ไปประจานมึงในศาล ว่าสันดานสวอย่างพวกมึงทั้งหลายเนี่ยมันไม่ดียังไงมึงจงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือเปล่า มึงบิดเบือนรัฐธรรมนูญไหมมึงใส่ร้ายสสและพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนเสียงข้างมากหรือเปล่า มึงไม่เป็นกลางหรือเปล่า นะ กูจะได้ไปประจานมึงในศาล ถ้ามึงฟ้องกูกูชอบใครฟ้องกูเนี่ย กูจะได้ไปบอกศาลประจานมึงว่ามึงเป็นสวกินเงินเดือนจากภาษีของกูแต่พฤติกรรมที่มึงทำ สิ่งที่มึงแสดงออกมาผ่านสื่อมวลชนเยอะแยะ หลักฐานเนี่ย หลักฐานแล้วก็ใบเสร็จเต็มบ้านเต็มเมืองมึงไปให้สัมภาษณ์ทีวีช่อง YouTube ต่างๆทั่วไปหมดว่ามึงไม่เอาพิธา กูยกมือให้หมดอะยกเว้นพิธาพฤติกรรมของมึงเนี่ยพวกสวที่ฟ้องกูทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าใครที่กำลังจะฟ้องกูกูจะไปบอกศาลว่าพฤติกรรมของมึงเนี่ยกูไม่น่าไว้วางใจเพราะกูจ่ายภาษี ให้กับพวกมึงในการที่เข้ามาเป็นสวแต่มึงไม่เป็นกลาง มึงบอกยกมือให้หมดยกเว้นพิธา พฤติกรรมแบบเนี้ยมึงสมควรโดนประชาชนวิจารณ์และด่าไหม นะครับกูจะไปบอกศาล นะ ก็อยากจะดูนะว่าศาลจะว่ายังไงจะให้กูติดคุก นะหรือจะยกฟ้องกูเพราะกูเป็นประชาชนกูไม่พอใจในพฤติกรรมของมึงในการปฏิบัติหน้าที่ ของพวกคุณนะแต่พูดมึงเขาก็หาว่าหยาบแต่พูดคุณแม่งก็สุภาพเกินไปสำหรับคนอย่างพวกคุณ นะ กูจะไปบอกศาลผมเอาผมแล้วกันผมจะไปบอกศาลว่าสวพวกนี้ที่ฟ้องผมเนี่ย ประพฤติตนแบบเนี้ยจงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญไหมประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ก็ทนกระแสสังคมไม่ได้ทั้งที่ข้อบังคับประมวลจริยธรรมก็เขียนไว้ชัด ว่าเป็นสวต้องทนต่อกระแสสังคม ทนต่อความเห็นต่างข้อบังคับไปดูนะครับข้อ14แต่เขาไม่ทนต่อกระแสสังคมแล้วมาฟ้องผม แล้วยังใส่ร้ายในคำฟ้องว่าผมทำผิดกฎหมายเป็นประจำ บ้าทำผิดเลยถ้าผมทำผิดกฎหมายเป็นประจำพี่น้องครับพี่เดคงไปอยู่ในคุกแล้วไม่มีผมไม่เคยทำผิดกฎหมาย นะไม่เคยผมจบเนติบัณฑิตมาผมจะไปทำผิดกฎหมายได้ยังไงผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือเป็นตัวแทนหมู่บ้านจุกรู จุกรู ผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นตัวแทนของ ประชาชนที่เขารู้สึกไม่พอใจที่สวไม่โหวตนายกที่มาจากเสียงข้างมากสวเหล่านี้ ตั้งข้อรังเกียจพิธาตั้งข้อรังเกียจพรรคก้าวไกล ถึงอย่างไร นะก็ไม่เลือกและยังบอกเลยว่าสวไม่เอาพิธาแบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับผมจะไปถามศาลไงสวต้องเป็นกลางสวต้องไม่สังกัดพรรค สวต้องไม่ตกอยู่ในอำนาจของพรรคการเมืองการกระทำแบบนี้แสดงว่าตกอยู่ในอำนาจของคณะคสช.หรือเปล่า ผมจะไปบอกศาลไง สิ่งที่ผมพูดครับพี่น้องครับใครที่ไม่เห็นด้วยกับผมช่วยแสดงความคิดเห็นต่างแล้วแสดงเหตุผล อย่าพูดอะไรแบบเลอะเทอะ นะครับ ผมจะไปบอกศาลไง ว่าคนผมวิจารณ์สวเนี่ยแล้วโดนสวฟ้องทั้งที่การประพฤติตนของสวเนี่ยสมควรถูกด่าไหมล่ะ สมควรถูกด่าไหมพี่น้องคิดว่าสมควรถูกด่าหรือเปล่า นะครับ ไหนนะมีใครไม่เห็นด้วยลองอธิบายสิ อธิบาย นะ เนี่ยวันๆเนี่ยออกให้สัมภาษณ์ทุกวันโอ้ยผมยังไม่เลือกมันหรอก นะต้องไม่มีพรรคนี้ถ้ามีพรรคนี้ผมก็ไม่ยกมือให้คำพูดของพวกคุณที่เป็นสวกินเงินเดือนจากภาษีแต่จงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไหม นะใครก็ได้ที่ไม่ใช่พิธาโอ้ยพฤติกรรมของคุณมันชัด สมควรถูกด่าไหมครับพี่น้องครับ ผมพูดถูกไหมเนี่ย นะประชาชนเขาเลือกมามันน่าจะจบแล้ว หนุ่มกรรชัยยังบอกเลยเฮ้ยก็ประชาชนเขาเลือกมาแล้วนี่ยังไม่จบอีกเลยสรยุทธ์ก็บอกประชาชนเขาเลือกมา สื่อมวลชนสุทธิชัยหยุ่นก็บอกใครต่อใคร อะไรต่างๆสื่อมวลชนที่เป็นตัวแทนปากเสียงประชาชนเขาก็บอกเอ้าก็เขาเลือกมาแล้วนี่ยังไม่จบอีกเลยเสียงข้างมากแล้วเนี่ยสวพวกนี้ควรถูกด่าหรือเปล่า นะนิยมเผด็จการหรือเปล่าจงใจขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ วางตัวไม่เป็นกลางไหม มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายแต่ไปรับเรื่องราวร้องทุกข์กับ คนที่จะมาเล่นงานพิธาแล้วก็ไปตามเรื่องตามราวที่กกต.ไปยืนกอดกันบ้างอะไรบ้างบางคนน่ะ ไปแสดงออกนอกหน้ากันถึงขนาดนั้นกกต.ก็มาจากอะไรอ่ะมาจากสนช.หรือสวหรือเปล่า แล้วทั้งหมดนี่มาจากไหนล่ะครับมาจากการยึดอำนาจหรือเปล่าผมอยากตั้งคำถาม คนยึดอำนาจมาใครล่ะ พลเอกประยุทธ์ แล้วรู้ได้ไงล่ะก็ลุงป้อมเป็นคนบอกในสภาหลักฐานไปเสร็จมันก็อยู่ในสภามันก็อยู่ในโซเชียลมีเดียนะลุงป้อมยืนขึ้นในสภาแล้วบอกว่า กล่าวหาว่าผมเนี่ยไปยึดอำนาจผมไม่ได้ยึดคนที่ยึดนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยท่านนายกเนี่ยประยุทธ์ก็ยกมือเลยว่ากูเนี่ยเป็นคนยึดอำนาจมาเอง แล้วสวพวกนี้มาจากใครมาจากลุงป้อม เป็นคนคัดเลือกใครอนุมัติเนี่ย เจ้าประยุทธ์เนี่ย นะครับแล้วคนเหล่านี้กินเงินเดือนใครล่ะกินเงินเดือนประยุทธ์ป่ะไม่ใช่กินเงินเดือนลุงป้อมไม่ใช่กินเงินเดือนประชาชนและคนเหล่านี้กินเงินเดือนประชาชนตามใจประชาชนไหมขัดใจประชาชน ชัดเจนไหมครับ ที่ผมพูดเนี่ยอะไรไม่ถูกต้องช่วยโต้แย้งแบบมีเหตุและผล นะเนี่ยผมฟังดูใครเนี่ย นะครับ คนจะกล้าพูดแบบผมยังไม่มีเพราะกลัวโดนสวฟ้องเพราะสวไปยืนแถลงข่าวที่สภาจะฟ้องทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์สว และสวก็บอกว่าพวกนี้เป็นพวกโง่อันธพาล ทำลายชาติโอ้โหมันพูด ขนาดนี้แล้วก็บอกว่าจะฟ้องเดชาผมก็ต้องฟ้องมันก่อนใครจะปล่อยไว้ให้เป็นพ่อหรือครับ นะครับ นะ เพราะฉะนั้น นะที่มันไม่ยกมือให้กับพิธาเพราะมันกลัวพิธาถ้าพิธามีอำนาจมันจะโกงกินกันยากหรือเปล่าครับ อาจารย์นะครับสบายๆนะครับสิ่งที่ผมพูดนี่ก็สบายๆก็ให้ข้อคิด กับพี่น้องประชาชน ขออนุญาตแทรกเรื่องข่าวดังนิดสั้นๆสัก 2-3 นาที กรณีดอกไม้เพลิงหรือประทัดหรือพลุระเบิดที่นราธิวาส หลายคนบอกว่า ใครต้องรับผิดชอบผมบอกเลยนะรัฐบาลต้องรับผิดชอบ นราธิวาสเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นเขตที่มีกฎอัยการศึก นายกต้องรับผิดชอบกรมนอะไรต่างเต็มพวกคุณปล่อยปละละเลยหรือเปล่าทำไมคุณไม่รู้เหรอครับว่า โรงงานนี้มีประทัดจำนวนเป็นไม่รู้กี่ตัน ทำไมคุณปล่อยปละละเลย อธิบดีกรมการปกครอง นะผู้ว่าในอำเภอคุณไม่รู้เรื่องเลยนะเขตความมั่นคง3จังหวัดชายแดนใต้ปล่อยให้มีการสะสม ดอกไม้เพลิง ผิดทั้งกฎหมายพรบอาวุธปืนผิดทั้งเรื่องการขออนุญาตต่อกระทรวงมหาดไทยนายอำเภอผู้ว่าไม่รู้เรื่องเลยแหละครับทหารน่ะงบเป็นหมื่นเป็นแสนล้านในภาคใต้งบเหล่านั้นงบลับเอาไปทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ คุณไม่รู้เลยครับใน3จังหวัดชายแดนใต้มีการสะสมดอกไม้เพลิงประทัดจำนวนมากปล่อยให้มันระเบิด คนล้มตายไป9คน10คน คนบ้านช่องบ้านเรือนเสียหายมากมายทุกวันนี้ ใครต้องรับผิดชอบนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบกรมนต้องรับผิดชอบทหารต้องรับผิดชอบไหมผู้ว่า นายอำเภอไม่รู้เรื่องเลยครับงบลับอ่ะงบลับเยอะแยะมากมาย3จังหวัดชายแดนใต้ไปทำอะไรคุณไม่รู้หรอกครับว่ามีโกดังเก็บดอกไม้เพลิง ไม่รู้หรอกครับ แล้วไม่ต้องรับผิดชอบเลยคนตายเยอะแยะมากมายได้แค่แสดงความเสียใจเราแสดงความเสียใจส่วนอธิบดีกรมการปกครองก็ออกหนังสือด่วนถึงผู้ว่าในอำเภอทั่วประเทศให้ตรวจสอบควบคุมเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เพลิงตามพรบอาวุธปืนการขออนุญาตนะการนำเข้าการส่งออกการเก็บรักษา พวกคุณเพิ่งจะออกหนังสือเวียน คนพวกนี้ต้องรับผิดชอบถ้าเป็นต่างประเทศเขาลาออกกันหมดแล้วถ้าเป็นต่างประเทศ ลาออกหมดแล้วครับไม่มีใครเขาหน้าด้านอยู่กันถึงวันนี้แล้วครับ นะครับ นะ เนี่ยผมดูข่าว1 ชั่วโมงเนี่ย ไม่ใช่เหตุ คาด วินาศกรรมโกดังพลุมรณะล่าสองผัวเมียเจ้าของจ่อแจ้งข้อหาหนัก เข้าไปตรวจสอบยังมีซุกอีกเป็นตันหน่วยความมั่นคงไม่รู้เรื่องเลยนะครับงบลับครับงบลับงบลับคืออะไรเงินภาษี งบลับเนี่ยเอาไปใช้บ้างหรือเปล่าไม่รู้เรื่องเลยนะว่าโกดังเนี่ย มีประทัดเป็นพันๆเป็นตัน หลายตัน ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้อะไรต่างๆนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับพี่น้องครับ ต้องรับผิดชอบไหมหรือแค่ย้าย